สวัสดีครับผมสวัสดีเช้าวันพุธครับครับผม วันนี้ก็ออกมาไร่มาสวนคือเก่าครับมาเบิ่งบรรยากาศ รู้สึกว่าช่วงนี้บรรยากาศ เอ่อเริ่มอากาศเริ่มจะเปลี่ยนแปลงแล้วครับเริ่มจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะหัวลมเริ่มออกแล้วบรรยากาศอยากให้เบิ่งนิดนึงครับค่อนข้างที่สวยงามครับที่นี่ ภูเขา ล้อมรอบของหมู่บ้านเลย นะภูเขารวมๆเลย นะก็จะเห็นต้นกล้วยครับ ได้ร่มสวยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเบิ่งสวนผักหวานนิดนึงครับบ่ได้เข้าสวนผักหวานมา ค่อนข้างที่จะจะ เอ่อโดนเติบแล้วนะครับ หลังจากที่เจอฝนเพราะว่าถ้าเจอฝนปั๊บมันจะ ให้มัน ให้เขาอยู่กับเอ่อความร่มเย็นความชุ่มฉ่ำของฝนก่อนว่าจะเข้าไปแตะต้องเพราะว่าผมเคยเทื่อนึงเวลาตอนที่ผมเข้าไปแตะต้องเขาปั๊บ เอาตัวสแลนที่เคยคุ้มเอาออกนะครับพอเจอแดดมาน้อยเดียวตายนะครับเจอแดดแบบน้อยเดียวตายก็เลย ย่านนะครับมีมีมีผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำว่าเอ้ยลองให้เขาอยู่แบบนั้นเบิ่งก่อนนะครับอย่าอย่าฟ้าวไปรบกวนเพิ่น นะครับนี่ข้างในก็เป็นเป็ดลอยกินน้ำแล้วก็ไก่งวงครับกำลัง เอ่อเก็บกินหญ้าครับแถวนี้แถวหนองสา นะแถวหนองสาค่อนข้างที่สมบูรณ์นิดนึงครับ อุดมสมบูรณ์เอามาเบิ่งสวนผักหวานครับ ที่ ปลูกไว้ก็ ค่อนข้างที่จะพอสมควรแล้วล่ะ อาจจะหกนิดนึงต้องย้ายเขาหกๆสิแหละครับ อันนี้คือต้นน้อยครับต้นน้อยที่เขาอยู่ นะครับ นี่ คือท่านยาวออกครับนี่ครับ เห็นป่ะครับผักหวาน ผักหวานพันธุ์สีทองนะครับนี่ พันธุ์สีทอง ผมเนี่ยปลูกใส่กระบอกไม้ไผ่ครับ หลังจากที่ปลูกเห็นป่ะครับปลูกเสร็จปั๊บมันจะผุมันจะพังสิข้างในก็จะเป็นปลวก ปลวกก็จะเจาะนะปลวกก็เจาะ ซึ่งผักหวานมันก็จะมักแนวโมนี้อยู่แล้ว นี่ครับเห็นป่ะครับปลวกเจาะ มันเลยเกิดเป็นผลประโยชน์สำหรับเขา เนาะครับเนาะนี่นี่ต้นผักหวานกำลังสวยเลย นะครับ หลายต้น นี่แม้กระทั่งตัวต้นมังกร นะแก้วมังกรปลูกไว้เขียวครับตัวนี้เขียวก็ปล่อยเขาเขียวไปธรรมชาติไปก่อนเดี๋ยวเฝ้าไป รื้อฟื้นเขาจะเฝ้าไป ไปมั่างไปเพ่เขา นะครับ นี่ครับกำลังสวยไหมครับ นี่ผักหวาน ผักหวานพันธุ์สีทองนะครับ ตัวนี้สมบูรณ์สมบูรณ์ นะครับ กาอาศัยตัวสแลนนี่แหละครับ คุ้มไว้ก่อนอยู่ด้านในก็มีอีกครับ หลายต้นหลายกอที่ไว้นี่ครับ กำลังสวยกำลังสวยครับ วิดฝนนี่ไปกันนานจะเปิดเพิ่นได้แล้วเขาแข็งแรงแล้วครับตัวนี้ตัวนี้แข็งแรงแล้ว นะครับเนาะนี่ หลายต้นครับ นี่ก็มีต้นแค่เนี่ย คือปลูกแบบ ทดลองปลูกแบบเอ่อ เฮาก็เป็นมืออาชีพเนาะครับเนาะอ่าเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งหัดเพิ่งเริ่มต้นหลายอย่างอันนี้คือผมปลูกใส่ตัวกระบอกไม้ไผ่ซึ่งอีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งของผมจะปลูกใส่ ทอไอ้แว่นปลูกใส่ไอ้ เขาเรียกว่าตะกร้าตะกร้าคุ้มไว้นะครับตะกร้าคุ้มไว้อยู่ที่สวนมังกรในหม่องหนึ่งเดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปเบิ่งพามาเบิ่งสวนนี้ก่อนนะครับพาเบิ่งสวนนี้ก่อน นี่อยู่ด้านในนี่ครับ นี่ แข็งแรงอยู่ครับแข็งแรงอยู่น่าจะรอดน่าจะไม่มีปัญหาดอก ซึ่งผมเคยเทื่อนึงแกแข็งแรงแบบนี้แหละครับผมเปิดสแลนออกค่อนข้างที่ตาย นะครับตายผมก็เลยเอาไว้จังซี่ก่อน ให้ฝนวิดเล็กน้อยนึงนะทั้งนี้เปิดนี่ว่าก็บอกไม้ไผ่มันก็จะมีปลวก มันก็จะมีปลวกกินมันก็จะผุพังรากเขาจะแข็งแรงซึ่งดินตรงนี้เขาจะปรุงดิน เขาจะปรุงดินให้เขาเอ่อได้แร่ธาตุอาหารได้สารอาหารดีๆนะครับ นี่ก็แม่นนะครับเด้อ นี่ก็แม่นครับ นี่แข็งแรงเราเลยครับเนี่ย นั่นแหละปลูกอาศัยใต้ห่มมะม่วงนี่แหละ เอาธรรมชาติเท่านี้แหละครับ บ่ได้พิธีพิถันสวยงามปานใดนะครับนี่กำลังงามนะครับนี่พันธุ์สีทอง นะครับอยู่นี่ก็จะประมาณ ห้าสิบกว่าต้นห้าสิบกว่าต้น ก็รอดประมาณสี่สิบกว่าต้นนะครับตายก็มีครับธรรมดาครับ ปลูกได้ตายได้ นี่ครับนี่กำลังสวยกำลังงามเลยนะ เดี๋ยวฝนออกไปอีกหน่อยนึงจะมาทำความสะอาดให้เพิ่น นะมาทำความสะอาดให้เพิ่น นะครับอันนี้จะเป็นของแนวของ สวนผักหวานนะครับเด้อ ให้เบิ่งผสมผสานไปก็ที่มีเป็ดมีไก่มีหอยมีปู มีผักหวานมีกล้วยนะครับมีแก้วมังกรมีบักนาวนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตามไปเรื่อยๆเอามาให้เบิ่งนะครับมาให้เบิ่งอ่าบ่มันบ่มันเก่งบ่มันมืออาชีพบ่หรอกครับแต่อาศัยว่าใจรักนะครับใจรักนะปลูกฝังไว้ให้เอ่อ ไอ้ลูกหลานไว้ให้ญาติพี่น้องได้กินนะครับเจ้าของได้กินนะเขาบ่ต้องซื้อ นะครับบ่จำเป็นต้องซื้อครับนะของพวกนี้เขาเฮ็ดได้ซื้อเขามีทีมีทางให้เกิดประโยชน์อยู่แล้วนะครับก็ฝากนั่นแล้วกันไผมีทีมีทางก็ปลูกฝังเข้าไปครับดีกว่าเราซื้อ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 ตลอดกะบ่ไหว นะครับเนาะเศรษฐกิจก็ยิ่งแย่สภาพเอ่อโรคภัยไข้เจ็บแห่งหลาย นะครับสภาพโรคภัยไข้เจ็บแห่งหลายเฮาก็พยายาม อ่าอะไร save ได้เฮ็ดได้ก็ต้อง save ไปนะครับเนาะอันนี้คือบรรยากาศอยู่ในสวนผมครับเดี๋ยวผมก็พยายามไปถ่ายทอดให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่นี่บรรยากาศ เป็นยังไงไก่งวงครับนี่ ไก่งวงเพื่อกินหญ้าข้างๆน้องสาน้องเป็ดนี่ครับ ธรรมชาติเพิ่น ธรรมชาติเขา ถึงเขาจะขังเขาจริงครับแต่ว่าเขาก็ให้อยู่แบบธรรมชาติเต็มๆเลย นะครับธรรมชาติเต็มเลยจริงๆว่าอยากขายอยากจำหน่ายบ่ ผมถ้าเฮ็ดนี่ยังเลี้ยงอย่างเราผมไม่จะขายไม่จะจำหน่ายนะครับผมอยากปล่อยไว้จังซี่ เบิ่งแล้วมีความสุขดี นะครับหาปูหาปลากินไป นะครับนะฝากติดตามนะครับเด้อสวัสดีครับ